ให้อ้ายได้ไปเจ้า
สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน
ของเจ้า
<laughs> กันเอามันกล่อมลูกเพิ่น <laughs> ลูกสบายดีป้าลุงก่อนลูก เบิ่งพับดีๆ แหน่คอเสื้อ มื้อนี้สิไปส่งอันลูกสาวไปโรงเรียน ให้ตาเมฆอยู่นำพ่อเพิ่น ไปเตรียมกระเป๋ากระเป๋า เตรียมกระเป๋ากระเป๋า กล่องข้าว ไปแวะซื้อแนวกินอยู่ตลาดพุ้นน่ะ เอียง เอียง เออ แนวนั้นแหละ แม่นแล้ว เจ้าบ่ต้องใส่ก็ได้ เจ้าหิ้วต่างหาก แม่เว้า หิ้วกล่องข้าวกับติบข้าวหั้นต่างหาก ลูกบ่ต้องเอาเข้าไปในหั้นก็ได้
น้องลืมเรือบน ทั้งรถอารามงามด้วยศักดิ์ศรี งามที่ล่องเรือมา
ไปลูก
ตามภาษาบ้านเราหาคนงามถามข่าว สาวก็ไม่แอบขาจร ทางประกงน้ำคงขึ้นลงลง ใจอานงก็ลงเรื่องกะลอน
มาเถอะลูก เกิบอยู่หลังบ้านเด้ บ่เห็น กระเป๋าเด้สะลูก ไปเอามา ลากดีๆ ลูก มันสิเพ เออ มันจั่งอยู่นำเจ้าได้หลายปี เข้าใจบ่
อีแม่ลาวก็ไปซื้อของกินให้น้องลุงเด้อจ้า ตลาดเด้อ ใหญ่ๆ ตลาดเช้าเด้อจ้า แล้วก็อยู่แต่พู้นพี่น้อง ซื้อ นี่ อีแม่ลาวก็ซื้อปลามาใส่กระปุกข้าวน้องลุงเด้อจ้า นี่ปลาดุก แม่สิพอดีบ่กับปลา ปลาดุกมันบักยาวๆ นี่อีแม่เราก็ทำการใส่ให้น้องลุงเด้อจ้า กับข้าวก็ใหญ่ๆ <laughs> อีแม่เราก็ใส่ลงไปแล้วเด้อจ้า เราก็เตรียมกับข้าวให้น้องลุงเรียบร้อยแล้ว บัดนี้อีแม่เราก็พาน้องลุงอ้อมมาทางหลังตลาดเด้อจ้า
ไปโรงเรียนนำลูก
ไปโรงเรียน
ไปปิ้งปลาอันนั้น เฮาบ่ทัน เฮาเลยมาซื้อเอา หลังตลาด
อ้อมมาทางหลังตลาด แม่สิออกทางหนทางนี้เลย
แม่นแล้วลูก ออกทางนี้เลย ผู้ที่สอนโรงเรียนเจ้าเด้
ติ ทางลัด
<laughs> ต้องแอวกันดีแท้เนาะลูก
โดย แต่ว่าตอนยังบ่ได้ท้องค่ะ แอวอีแม่ยังดีเลย
แอว
แอวท้องอีแม่
แอวปิ้ว
เออ
แม่อ้วนแล้วแม่ลงยาก
สนามกีฬา เฮ้ย สนามบอล
แล้วเขาสิเฮ็ดหยัง แม่บ่ขี่รถมาทางนี้เฮิงแล้ว
สนามบอล สนามบอล
น่าจะบ่รู้
อยู่หว่างเขาตั้งอันนั้นไว้
มาทางนี้นะบ่มีรถ
แม่น บ่ค่อยมีรถเลย มีแต่ป่า
เรือนคนหลายแล้ว กำลังเฮ็ดใหม่เนาะ เฮือนหลังบักใหญ่
เฮือนหลังใหญ่ เขาก็เริ่มสร้างเฮือนกัน
เออ
<laughs> อีแม่เราก็แวะมาทางนี้แหน่เด้อจ้า การ ก็คุยนำแหน่ หมามาจะใช้บ่ฮู้ หมาเขาเจ้าว่า ทางรถนี่ก็โล ทางนี่ก็บ่ค่อยมีคนเด้
ทางบ่ค่อยมีคน
เขาเงียบแท้
ทางหลังตลาดลูก ออกจากตลาดจั่งไปส่งเจ้าโฮงเฮียน
แม่อยู่หลังตลาด แต่เป็นหยังมันคือเงียบกันคักแท้
แล้วเขาบ่ค่อยเที่ยวดอก เป็นทางเข้าหมู่บ้าน
มีคนอาบน้ำนะ
เด้ ฮอดโฮงเฮียนอันนั้น โฮงเฮียนอันนั้น
แม่ โฮงเฮียนไอ้นัทจ้า อยู่หลังกำแพงนี่แหละ
โอ้
นี่โฮงเฮียนไอ้นัท
เฮือนลุงวงนี่ เฮือนสาวตู้
เฮือนลุงวง เฮือนสาวตู้เด้อจ้า แล้วนี่ก็ไปทางโฮงเฮียนน้องลุง
จอดก่อน
จอดก่อน นี่ ไปถ่ายต่อเลย
หนาวแท้เนาะลูก
เลย เสียงเฮาจนแหบ เริ่มแหบไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวรถไฟฟ้านี่เอาบ่ลูก ถีบไฟฟ้านี่
กำลังสิถีบเลย
บ่ได้ยากแหละ บิดไปโลด บ่ได้ถีบเลยลูก แต่จะพึ่งซื่อๆ ก็คือกันกับรถจักรนี่
คือกันกับรถถีบบ่
มันเบิดไฟเจ้าก็ถีบเอา เจ้ามีแฮงบ่ เจ็บขาเจ็บจ่อย
เออ โอ้ย มันเป็นรถไฟฟ้า มันเป็นเครื่องนี้แก
ต้องหัดแหละเนาะ อีหยังเจ้าบ่หัด ต้องเฮียน แล้วก็เป็นเอง เข้าใจบ่
ได้ ฮอดโฮงเฮียนแล้ว
เออ ฮอดโฮงเฮียนแล้ว
เดี๋ยวโฮงเฮียนน้องลุง
เฮียนแล้ว มาส่ง
น้องลุงก็ขอลาไปก่อนนะจ้า น้องลุงก็สิไปโรงเรียนจ้า
ไปลูกไป ตั้งใจเฮียนเด้อ เออ เดี๋ยวแม่เอาเงินให้ ก็ลืม ไปลูกไป อ้นก็ได้มาเลาะตลาดต่อเด้อพี่น้อง เนาะ ปิ้งไก่เนาะ มันจิโลขายแน่ละจิโลฮะ
กอง10
ฮะ
กอง10สองกอง15
เออเอาให้แน่ฮะหน่อไม้เจ้าได้ขายในใด
กอง5,000
เอาหน่อไม้น้ำสาสิแกงใส่กันเลยนี่ เอาสองกองนี่แหละหน่อไม้ เอาแมงอันนี้พร้อม จิโร่น้ำ ซื้อไปแกงก่อนพี่น้อง มียานางบ่
บ่มีเฮาค่ะ
ผักขะแยงก็บ่มีอีก
แต่เฮาหันโอ้ยยังบ่ได้โป่งคันโป่งเฮาเอามาแถมดอกผักกะแยงค่ะ
ผู้ขุดบ่เนี่ย
เออคูด
ขายเท่าไหร่นี่
เมื่อละ10,000
เบิดใน10,000
เออ
เราเอากองหนึ่งก็ได้ กองหนึ่งเท่าไหร่เจ้าจะขาย
อันนี้มันสุกแล้วตัวนี้ดิบคันมื้อใส่แกงหน่อไม้
เออเอาดิบสิ
กอง10,000สองกอง15เอาหมดเนาะ
เอาเบิดหั่นแหละ เอาแมงอันนี้น้ำนี่ ตลาดเลยฮะ ปาดกบ
เป็นอะไรสัว
กบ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  เขียด
มันสิจามบ่เช้าบัดนี้
ขายในได้กบนี่โลเท่าไหร่
โล50
โล50เอาไล่เงินมันเท่าไหร่
อันนี้นะ15อันนี้5
เป็น20
30
30ถามหมักม่วงเราอีกก่อนพี่น้อง หมักม่วงต้น
เออมะม่วงต้น
ของเจ้าเองบ่
เออของข้อยเองนะ
มันหล่นบ่หรือจะปิดเอา
ปิดเอา
ปิดเอา สิ ซื้อเครื่องแกงแน่ คนงาม <laughs> นี่เครื่องแกง โอ้ย เฮายากลูกน้อยเฮาได้
พอจังบ่เห็นลงมา
เออ เอาหมากอื้อให้เฮาแหน่เด้อนะ 5,000 ต่างหากเลยค่ะ เหลืองๆ ค่ะ เออ สิไปต้มข้าวให้ลูกชายก่อน เออ แล้วก็เอาอันนี้กระตองหนึ่ง ผักขะแยงกระตองหนึ่ง
เออ สองสามอัน อันนี้เด้
จ๊ะเอ๋
ขาย
คนฮู้จักกันเด้อพี่น้อง ก็มาฮอดรถแล้วพี่น้อง อ้นได้หน่อไม้ไปแกง อันนี้ก็ได้หมู ได้ชิ้นหมู 1 กิโล พอแล้วพี่น้อง ซื้อส่ำนี้กะ มาฮอดเฮือนแล้ว หลับแล้วพี่น้อง พ่อเพิ่นเปิดเพลง หลับแล้ว เปิดเพลงใส่ตู้อีกได้ พ่อเพิ่นก็ได้